สวัสดีครับ ผมชื่อนายบรมพัฒน์นภัทรชยานันท์นะครับ ปัจจุบันนี้ประกอบอาชีพ sales engineer แล้วก็มีการเปิดช่อง Channel YouTube นะครับ เกี่ยวกับการรีวิวไม่ว่าจะเป็นมังงะอนิเมะหรือเป็นแนวเกมหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ก็คือตัวผมเองเนี่ยก็มีงานอดิเรกด้วย ก็คือผมเป็นคนที่ชอบอ่าน ไม่ว่าจะเป็นหนังสือต่างๆอะไรเงี้ย ผมก็ทำรีวิวเกี่ยวกับหนังสือด้วย แล้วก็นิยายด้วย แล้วด้วยความที่ กรมพัฒน์เนี่ยได้เปิดคอร์สหลักสูตร สอนการตัดต่อวิดีโอด้วยโปรแกรม Premiere Pro เนี่ย พอผมเห็นหลักสูตรเนี่ยผมก็เลยทำการรีบสมัครเลย เพราะว่าตัวผมเนี่ยต้องการที่จะเอาโปรแกรม Premiere Pro เนี่ยไปทำการตัดต่อวิดีโอในช่อง YouTube ของผมเอง ซึ่ง ผมเนี่ย ตอนแรกเนี่ยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ เอ้ยใช้โปรแกรมโทรศัพท์มือถือเนี่ยตัดต่อ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ผมมีความรู้ว่าโปรแกรมโทรศัพท์มือถือเนี่ย มันมันก็ดีนะ แต่มันมีข้อจำกัดของเรื่องขนาดหน้าจอของโทรศัพท์ ซึ่งมันมีหน้าจอที่ค่อนข้างที่จะเล็กมากๆเลย แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ผมมีโปรแกรม Premiere Pro อยู่แล้วเนี่ย ผมก็มีความว่า เอ้ย เรามีตั้งนานแล้วเราใช้ไม่เป็นเลย แล้วทางกรมพัฒนาเนี่ยได้มีการเปิดคอร์สเนี้ยขึ้นมาพอดีเลย ผมก็เลยทำการเฮ้ยรีบสมัคร พอสมัครปุ๊บ ผมก็คิดว่าเออ มันน่าจะช่วยเราเนี่ยตัดต่อวิดีโอได้ง่ายขึ้น เออ แล้วสิ่งที่ผมเนี่ยได้เรียนวันแรกเลยต้องบอกเลยว่าวิทยากรสอนดีมากๆครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมต้องการจริงๆคือตอนแรกเนี่ยผมคาดหวังแค่เออใช้เครื่องมือเป็นเนี่ย แค่ใช้เครื่องมือแบบง่ายๆเรารู้เครื่องมือเนี่ย เราก็น่าจะใช้ได้แล้ว แต่กลายเป็นว่าพอถึงวันที่สี่ปุ๊บไฮไลท์เลย กลายเป็นว่าเฮ้ยนอกจากเราตัดต่อวิดีโอได้แล้วเนี่ย ผมยังได้เทคนิคเทคนิคนึงคือการที่แบบเอาภาพวิดีโอมาซ้อนเนี่ยเออระหว่างเฟรมต่อเฟรม ซึ่งจริงๆเนี่ยผมเคยดูช่องทาง YouTube นะ แต่ผมไม่รู้เรื่องเลย แต่พอได้คุยกับอาจารย์เนี่ยอย่างว่าการดู YouTube เนี่ยเราอาจจะแค่ดูอย่างเดียวไง แต่พอเราได้เรียนกับวิทยากรที่มีความเป็นมืออาชีพเนี่ย เราสามารถถามตอบได้ แล้วก็ที่สำคัญคือเรามีกลุ่มที่มีเพื่อนๆพี่ๆในอาชีพเนี่ยสายงานเนี่ยโดยตรงที่มาเรียนหรือบางคนก็มีความรู้ทางด้านนี้ก็มาแชร์ประสบการณ์กัน ซึ่งจริงๆเนี่ยบอกเลยว่ามันมันค่อนข้างจะยากนะ เพราะบางทีเนี่ยถ้าเป็นการอบรมแบบ คอร์สปกติบางทีเราก็แบบอาจจะเขินอายไม่กล้าพูดใช่ไหมแต่พอเป็นออนไลน์เราไม่ได้เจอหน้าถึงแม้จะเปิดกล้องแต่เราไม่ดูกล้องสักอย่างเราก็ถามกันได้ใช่ไหม เอออย่างตัวผมเองเนี่ยก็อยู่ไกลใช่ไหมครับ ตอนนี้คือกรมพัฒน์เนี่ยพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยทั่วประเทศเลยคือมีคอร์สจัดสอนออนไลน์อย่างเงี้ยเราอยู่ไหนอย่างผมอยู่อยุธยาผมไปเรียนที่ชุมพรในล่าสุดผมไปเรียนที่ชุมพรจริงๆผมเรียนชุมพรมาหลายคอร์สละเพราะว่า คอร์สที่ชุมพรจัดคือ มันมีมันมีอะไรที่น่าสนใจหลายๆหลายๆอย่าง แล้วก็ อย่างบางทีคือผมแบบ อยากไปเรียนคอร์สที่นครสวรรค์สมมติมีคอร์ส Photoshop ซึ่งที่อื่นยังไม่มีอย่างเงี้ยเราสามารถเรียนออนไลน์ผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้เลยอ่ะเออมันเป็นอะไรที่ผมว่ามันดีมากๆเลยนะ ก็ผมก็อยากให้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยจัดคอร์สอย่างเงี้ย มาอีกซึ่งจริงๆไหนๆก็ผมก็ได้เรียนมาหลายคอร์สแล้วไม่ว่าจะเป็น ตัดต่อรูปภาพตัดต่อวิดีโอทำคอนเทนต์การตลาดเออแต่ทีเนี้ยผมที่อยากที่อยากได้เพิ่มนะตอนนี้สิ่งที่ผมอยากได้เพิ่มเลยคือไหนๆก็มาขนาดนี้แล้วคือควรจะมีสอนถ่ายวิดีโอด้วยสอนถ่ายรูปด้วย ผมจะได้แบบ ไปทำทางทางสายงานเนี้ยแบบจัดเต็มเลยเพราะทุกวันนี้ก็ ก็ทำได้นะแต่ก็ยังไม่ค่อยรู้มากเท่าไหร่ทีเนี้ยต้องขอบคุณทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานจริงๆครับที่ จัดจัดคอร์สออนไลน์เนี้ยอืมมันค่อนข้างที่จะดีมากยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับก็หวังว่าคงจะมีคอร์สต่อไปที่น่าสนใจผมก็จะได้ฝากเนื้อฝากตัวไปเรียนต่ออีกสักคอร์สสองคอร์สหรืออาจจะเรียนต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าความรู้เนี่ย เป็นสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลาไงก็ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ